การแข่งขันวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก สองพันสิบหก เลกแรกนัดสุดท้าย สุพรีมชลบุรีอีเทค พบกับไทยเดนมาร์กหนองเรือ ที่อาคารพละศึกษา มหาวิทยาลัยขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น วันที่ ห้า ธันวาคม ผลงานนัดล่าสุดของสุพรีมชลบุรีอีเทค บุกไปพ่ายบางกอกกลาส วี ซี แบบน่าเสียดาย สองต่อสาม เซต ขณะที่ไทยเดนมาร์กหนองเรือพ่ายต่อไอเดียขอนแก่นมาขาดลอย ศูนย์ต่อสาม เซต โดยเกมนี้โค้ชยะณัฐพลศรีสมุทรนาค หัวหน้าผู้ฝึกสอน ยืนยันว่าจะจัดชุดใหญ่ลงพบกับเจ้าถิ่นอย่างแน่นอน เพราะว่าต้องการเก็บชัยชนะและ สาม แต้มเต็มมาครอง เพื่อโอกาสในการจบเป็นอันดับที่สองของเลกแรก รายชื่อของนักกีฬาสุพรีมชลบุรีอีเทคอาจเปลี่ยนแปลงจากเดิมไปพอสมควร แต่ผู้เล่น หก คนแรกจะใช้ชุดเดิมต่อไปเหมือนเดิม ประกอบด้วย วิลาวันอภิญญาพงศ์ อัชราพรคงยศ รัตนาพรสนวนรำ ทิพย์วิมลภูคงน้ำ แอชลีย์เฟรเซอร์ และดีดีแฮริสัน โดยมีสุภัตราไพโรจน์เป็นตัวรับอิสระ ส่วนขุมกำลังสำรองจะเป็นหน้าที่ของปีนุชแป้นน้อย วรรณพรพิษพรหม น้ำพึ่งคำอาจ และธิราวันแสงอบ ส่วนอีกหนึ่งตำแหน่งต้องรอเช็คความพร้อมของชมัยพรโภคา กับบัวลีเจริญศรีอีกครั้งก่อนเกม ขณะที่วิภาวีสีทองติดภารกิจไปแข่งขันกับบดินทร์เดชาในรายการเอสโคล่าที่จังหวัดชลบุรี
ครับสำหรับเกม หนองเรือไทยเดนมาร์กนะครับที่เราจะเจอเนี่ย คิดว่าเป็นแมตช์สุดท้ายนะครับของเลกแรกนะครับซึ่งเราก็ต้องการชัยชนะนะครับก็คิดว่าในการแข่งขันครั้งนี้คิดว่าถ้านักกีฬารักษารูปเกมของเราที่เราซ้อมมาเนี่ยก็มีโอกาสชนะเข้าสูงนะครับแต่ถ้าเราเล่นผิดพลาดเนี่ยก็มีโอกาสที่จะแพ้เขาได้นะครับแพ้เขาได้ บางคะแนนบางเซตนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องพยายามรักษา ในเรื่องของมาตรฐานการเล่นของทีมไว้นะครับแล้วก็ลดข้อผิดพลาดให้ได้มากที่สุดนะครับส่วน ในเรื่องของ ตารางนะครับหัวตารางเนี่ยเราก็ลุ้นอยู่นะครับก็คงจงจะไม่พ้นหนึ่ง สอง สามนะครับไม่พ้นหนึ่ง สามก็อยู่ที่ บี จี กับ ไอเดียขอนแก่นนะครับว่าวันที่เจ็ดเนี่ยใครแพ้ใครชนะอันดับเราก็จะขึ้นอยู่กับทีมนี้ด้วยนะครับแต่ยังไงในแมตช์ หนองเรือนะครับไทยเดนมาร์กเราต้องชนะอย่างเดียวนะครับเราถึงจะมีโอกาสในเลขที่สองต่อไปนะครับตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญคงประมาทไม่ได้นะครับก็เต็มที่เต็มที่นักกีฬาก็ก็ ซ้อมมาดีนะครับคิดว่าน่าจะ มีโอกาสชนะเขาสูงครับผม
สำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก สองพันสิบหก ระหว่างสุพรีมชลบุรีอีเทคพบกับไทยเดนมาร์กหนองเรือ ที่อาคารพละศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น จะเริ่มแข่งขันกันในเวลา สิบหกนาฬิกา โดยมีการถ่ายทอดสดผ่านทาง True for You และ True Sport เจ็ด
ค่ะก็สำหรับเกมกับนัด ไทยเดนมาร์กค่ะ พวกเราก็ไม่ประมาทแล้วก็เต็มที่กับการแข่งขันค่ะ